เอาล่ะน้องมาร์ควันนี้เราก็อยู่ในเกมที่โคตรตำนานเลยอะนะ เกมไม่ค่อนข้างเก่าเลยอะนะมึงรู้ไหมมั่งแบบสมัยก่อนเนี่ยพวกกูเรียกเกมนี้ว่าไมค์ครับคนจนเลยนะ
มาเข้าคนจนนะ
เออมันขนาดนั้นเลยเว้ย
มึงจนได้วะ
<laughs> กูจนอยู่
กูค่อนข้างพูดดี
<laughs> ไอ้ผู้ดีโอเคมากจุดประสงค์เกมนี้คือเอาชีวิตรอดไปมันๆเลย
โอเค
เกมนี้มันก็ไม่ค่อยเหมือนไมค์ครับมันก็ไม่ได้มีเอ็นเดอร์กอนไปตีอะไรนั่นก็ทำมันก็ทำเหมือนนะ
อ่า
แต่เราอาจจะต้องรีบสร้างบ้านนะมั้ง
ทำไม
เพราะว่ามันก็ข้างมืดไปโอเคมาแผนกูคือเราสร้างบ้านโอเคไหม
โอเค บาด
กูสร้างทำเหี้ยอะไรวะ
เอาขุดเอาป้องกัน
ป้องกันเดี๋ยวก็รู้อ่ะมันป้องกันเฮ้ยเราสร้างบ้านแบบให้ง่ายไหมแบบจากใบไม้อะไรเงี้ย
เอาดิสร้าง
มันก็มาคุยช่วยกูดิ
มึงขุดมึงจะสร้างจากใบไม้ทำไมมึงขุดเองวะ
เอาก็เราก็ต้องมีไม้คาบของไง
อ๋อ
เฮ้ยมามึงเห็นนกไหมนุ่น
ไหน
เฮ้ยล่า
เอ้ยดับโอ้ยอัน
เฮ้ยลองไปตีมันดิ กูจะ
เออมันหนีกู
อ้าวเอาไปว่ามันไม่โจมตีมันกระจอกขนาดนั้นเลย
เอาเป็นมิตรอะ
เย้
เป็นมิตรหรือศัตรู
passive เหมือนกันเหรอโอเคเราจะสร้างบ้านตรงไหนดีตรงทะเลทรายไหม
เอาทะเลเลยทะเลทรายเลยมีน้ำกิน
ขนาดนั้นเลย
เออกูขุด
แล้วเราสร้างบ้านยังไงดีให้มัน เท่ เอ้ยบ้านกูมัน <laughs> แล้วไง
ไปบ้าน
<laughs> บ้านคุณง่อยดิ บ้านเป็นไม้เนาะ
ไหนบ้านวะ อะไรคือบ้านแล้ววะ
<laughs> บ้านนี้ อะไรก็เป็นบ้านทั้งนั้นเลย
เฮ้ย
<laughs>
เรา
This is my home
ขุดออกก่อนเปิดทาง
เฮ้ยมึงต่อเลยมึงบอกอะไรก็เอาแม่งให้หมดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเราต้องมองเห็นรอบด้านนะ
อ๋อรอบด้านเลยเหรอโอเค
เออ
<laughs> บ้านมันคุณกระจอกเลย <laughs> บ้านไม้
เอาอย่าพูด ไอ้เหี้ยแม็กกี้ต่อเยอะใช่ไหมกูอยู่ไหนเนี่ย
มึงรู้ไหมไหมครับเราไม่สามารถเอามือตัดต้นไม้ไอ้ใบไม้ได้นะ
เอาเหรอ
แบบเกมนี้โหดกว่าใช่ไหม
ไม่รู้
แล้วทำไมไม่รู้อย่างงี้วะ
ไหนเอากูต่อผิดนะ
ดูดิ <laughs> ไอ้ควาย
เออกูไปขุด
ตัดใบไม้เดี๋ยวไปตัดตรงโน้นโอเคไหม
โอเค
เล็มตรงนั้นไปตรงนี้มันน่าจะใกล้กว่าเกมนี้ล่าสุดกูไปดูมาเขาอัปเดตฤดูกาลมาด้วยมันต้องสตาร์ฟเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย don't stop
มันต้องสตาร์ฟเลยค่อนข้างเจ๋งเลยเอ้ยดูดิมันสาลายมันเกิดน้ำเตือนนี่เลย
เออสลายน้ำอะไรนะ
สลายน้ำอะไรกัน
เฮ้ย
ชื่อไม่ยังโหดดิ
สลายโอ้ยฝนตก
ใช่มาคือเราต้องรีบสร้างบ้านเลยมารู้ไหมถ้าเราเปียกอะเราสามารถเป็นไข้ได้ด้วยนะ
อ้าวเหรอเว้ย
แบบจามได้เลย
สมจริงยังวะ
กินของสมจริงกับไมค์ครับนะระวังเลย
กูขุด
เป็นไม้มันโคตรเยอะเลยมันทิ้งน้ำเหี้ยเลย
เอากูไอ้เฮ็ดไม่ได้เก็บไง
เก็บเลยขโมยกาโมย
โอ้
<laughs> เอาก็ขโมยมาสร้างบ้านไงมาต่อบ้านเฉยไงเราต้อง
อ๋อ โอ้ใบไม้แม่งหลากสีดีวะ
ไอ้บ้านกูค่อนหลากหลาย
บ้านมีสีสันจัดเลย
บ้านกูค่อนหลากหลายน้องเอาไปไม่หมด
อ๋อ
กูหลากสี มีเยอะกูมีเยอะ
แม่งมีเยอะจังวะไอ้เหี้ยขุดมาเหี้ยอะไรทั้งเนี่ย
<laughs> กูมีเยอะ ทีนี้เราก็ต้องทำ crafting table นะ
นะครับไปเดี๋ยวกูไปขุด
เกมค่อนข้างแบบควบคุมจอยลำบากมากเลยไอ้มามือจะลืมไม่ต้องหรอกเรา
โอเค ลืมอะไรวะ
ไม่เป็นไรก่อนอย่าลืมตัดไม้เดี๋ยวเราไม่มีฟืนไม่ชุบเพลิงเอ้ยนี่ไง crafting table
อ้าวนี่อ่ะครับเธอ
กู crafting table แล้วไงนี่ไงเกมนี้ก็เป็นโต๊ะจริงๆแต่ไม่ครับมันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย อ้าวนี่ไงนี่เป็นโต๊ะแล้วไง
เอ้ยบ้านมีเอ้ย
เฮ้ยอะไรฟ้าผ่า
อะไร อะไรวะ
กูได้ยินเสียงฟ้าผ่าปะ
ไม่เป็น
เฮ้ยพีเจียน
เอา
ตีต่อสั้น
อันนั้นคือนกเหรอ
เออหนุ่ม
ทำไมกู
นี่ไงมันบินได้เนี่ย
เอาไปละ
<laughs> พีเจียนตีต่อสั้นไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยบินอันนั้นคือหอคอยอะไรวะ
หอคอยก็เหี้ยแหละมึงไม่เคยภูเขาเอเวอเรสต์เหรอค่อนสูงกว่าเรื่องเลย
อ๋อ อันนั้นไม่ใช่ภูเขาอ๋อมันคือขอโทษ
เอ้ยมึงรู้ไหมว่าเกมนี้มีวิธีทำไฟที่โคตรง่ายเลยนะ
ไหนทำไง
ถ้าเป็น Minecraft ต้องมีไม้ก็มี stick แล้วก็มีถ่านใช่ไหมแต่เกมนี้มันแค่เอา stick 4 อันมาเรียงเนี่ยนี่ได้แล้วไง
เฮ้ย
นี่ไง นี่เนี่ยมากเนี่ยทีนี้เราก็มีแคมไฟแล้วก็เอา stick ไปแปะเรื่อยๆไงนี่ไง
อ้าว
แม่บุกูมาแล้วไงมีกูมีไฟแล้วแคมเสือเฮีย
เอ้ย
นี่ช่วยเราต้องหาเสบียง
เอาเรามี
แม่งเกิดมาเก็บปลาหนึ่งตัวให้กู
อ๋อ เอา ก็กินปลาอะไรไง
แต่มันมีอันเดียวนะเราไม่จะหาเพิ่มเลย
เออ ไม่รู้
ถ้ากูตกไปแม่งก็ไม่ต้องคิดเลยเกิดอะไรขึ้น <laughs> โคตรสูงเงี้ยมามึงรู้ไหมเกมนี้มีค้อนด้วยนะ
ในคอน
เนี่ยวิธีทำก็ง่ายมากเลยนะเนี่ยก็แค่มึงมาขุดไอ้ gravel ตรงนี้อ๋อไม่ได้ขุดไปเรื่อยก็มันจะ drop เป็นไอ้เป็นแร่มันไป
กูมี10 อัน
หรือว่าไอ้มี10 อันเลย มึงแค่ทีเนี้ยมึงก็แค่เอาไอ้อะไรวะมึงคาบเหมือนพวกแม่คาบแล้วมึงก็เอา
มี
stick ไปไว้ตรงกลาง
อ๋อมึงเอาไปเอาไป
เนี่ย กูชอบเกมนี้มันขโมยของไม่ได้
แบ่งแชร์
กูเคมเลยกูเคมเลยเอ้ยมากินทำอะไรนี้ได้ด้วยนะ
ทำอะไร
เดี๋ยวมึงเอาก่อนกูทำนี่ให้ดูนี่ไง
นายทำอะไร
กูป้องกันตัวไงเนี่ยทุ่ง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 สาหัวไอ้
เฮ้ยตุ้งตุ้งตุ้งซาฮูร
เหี้ยมึงลงทุ่งทุ่งทุ่งสาหัวกูนะไอ้
อ้าวแล้ว
แม่งมาแล้วไง
ถ้ากูทำแบบอุ้ย
ผีฆ่าที่เอ้ยมันจะมืดแล้ว
เออ
มันบ้าอันเดียว
มันไวเขามึงอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อไปมั่วยังมึงกลับมาก่อนนี่
เฮ้ยสำรวจไงเอ้ยตัดใบไม้ไหมเอาไปขยายบ้านไง
เออขยาย
โอเคไหมถ้ากูจำไม่ผิดนะแบบสมัยก่อนเนี่ยทุกๆตอนกลางคืนแม่งแบบมันจะมีพวกไอสัตว์ป่าร้ายเว้ยแบบมัดรุมแทะมึงเลยอ่ะ
มันน่ากลัวขนาดนั้นเลย
เอามึงรู้มึงก็รอดูตอนกลางคืนนี่ไงมันเริ่มแล้วไงอ้าว
ไหนไหนดูดิ
The Darkness has begun เลยน้อง
เฮ้ย
มันบอกว่าถึงเวลาที่ต้องกินบางอย่างกินน่าจะต้องกินปลาพวกกูมีอันเดียวนะ
มึงลองกินทอนซินดูดิ
มันจะกินอะไร
มันคืออะไรมึงลองกดดูดิ
อะไร ทุกทีน้องกูขี้เกียจเปิด Google นี่กูข้างมืดมากเลย
อุ้ย แป๊บนึงนะ
กูเข้าบ้านแล้ว
กู มึงอยู่
เข้าบ้านแล้วไงนี่ไงกูเข้าบ้านแล้วน้องตอนนี้ กลัวอะไรเดี๋ยวกูรออยู่
แป๊บนึงเฮ้ยขายอี
ไอ้ไข่ ไอ้ไข่เอาไปต้มกินได้ด้วยเกมเนี่ย
อะไรไก่ต้มดิ
มึงต้องมีถังน้ำก่อน แต่เราไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ทางน้ำทำไง
มึงต้องไปหาไอ้อะไรนะไอ้ copper มาทำ
เอาเลย
เกมค่อนข้างคาบของยากอยู่แต่มึงรีบมาเถอะมากมันเริ่มมืดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยใครสั่งใครสอนไอ้เหี้ยพานไม่ไหม้เหรอวะ
ไม่ไอ้เหี้ยมึงชอบเกมสมจริงนั้นเลยอ๋อมึงจะไปใกล้ไฟเลยวะ
เอาเลยโอ้ ย เฮ้ยกูชื่อบราซิล
บราซิล ไอ้เหี้ยกูโปรตุเกสเลย
เราสมัคร
มึงได้ยินเสียงหมาหอนไหมมึงว่ามันเริ่มยังวะ
ไม่มีหรอกโอเค
อะไรวะ
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวกูต่อขึ้นไปดูนะเดี๋ยวกูจะตามขั้นบันไดขึ้นไปโอเคไหมไปชั้นสอง
โอเค
ขึ้นมันคือโอ้โหเยอะเลย
อะไรวะ
ไม่มีด้วยดูดิแล้วมันคือมาดูดิกูจะมีดำ
เฮ้ยมีดำ
มีดำประเทศไทยมาดูดิมาดูเร็ว
ในมีดำ
น่าตัวยังไงเลยขึ้นมาดูดิน่า
เฮ้ยมีดำ
มันลองสักตาใช่ไหม
<laughs> ลองจะเพี้ยอะไร
ไอ้ลองไฟมันได้นะ
ตายดิ
เอ๊ะลองอัปเกรดบ้างนะ
แล้วก็ต่อไป
<laughs> มันตามมาอยู่เลยอ่ะ
กูเห็นอยู่แล้วเรา
มาอะไรอยู่ไหมว่าทำไมต้องเรียกว่าเกมไม่ครับคุณจน
ทำไม
มึงรู้ไหมว่าเราเล่นเวอร์ชันฟรีนะมั้ง
อ๋อเหรอ
เวอร์ชันฟรีข้อเสียก็คือไม่ได้แค่1วันในเกมเว้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเว้ยก็เล่นพอทำคอนเทนต์แต่แม่งหมามันเยอะเป็นบ้าเลย
อ๋อ เอากูขุดทรายกันอุ้ย
มึงมาดิยังมีทุงซาหัวเฮ้ยอะไรตีกันวะเฮ้ยหมาตีกันปะเฮ้ยหมามันกัดกันเฮ้ยโอ้หมามันตีกับฉลามนั่น
เฮ้ย อ๋อเหรอเอากูไปไงเนี่ย อ๋อ
อ๋อมึงก็แค่ทุบไง
เอ้านี่
เฮ้ยเรามีบ้านมีห้องไหนเลย
เออมึงทุบออกดิ
เอาไว้สำรวจด้านบนไง
มึงก็ไปสำรวจตรงนู้นไม่ได้แล้ววะ
ตัวยังใหญ่ ไม่แม่งตัวจากปักเอกเลยนี่เลยไอ้บิ๊กแบร์ในซีรีส์โซนซีโร่ที่เขาว่า
เออนี่แหละ
นี่เลยไอ้บิ๊กเบน
ปิ๊กเป็นอะไร
เบนใหญ่ มันดูโล่งเลย
ไม่มีละโอเค
เฮ้ยเราเฮ้ยไม่มีอะไรใช่ไหมลองไอ้สตาร์ป่ะ
มาดิ
มาดิโอ้ โอ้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 เกินเกินเกินเปิดประตูไอ้นี่ไงเข้ามาได้ก็เข้ามาไอ้สัตว์
อ้าวแล้วกูปลอดภัยแล้วไง
มึงอยู่ไหนอ่ะ
เงยหน้าขึ้นมาดิ
มึงอยู่ไหนวะ เอ้ยมึงสูงนี่เลยแล้วมึงจะลงยังไง
ขุดลงไปโอ้
มาไปข้างใต้อะมันเล็งอยู่เอ๊ะกว่าจะต่อไปหาไม่ได้
แล้วพวกคือต่อเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่เป็นงานเฮ้ยมึงอย่าดันดิ พี่ทิว
เอาแล้วมึงจะตีกูตายนี่อะไรมากูทำนี่อะไรเอากูตายเลยเอาปลากูไปกินแล้วไอ้ควายมึงจะตีกูทำไมอะไร
เอา กินแล้วอะ
ไอ้ควายเอ้ย
ไม่รู้
เอากูอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหซากศพกูเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวไปไหม้ สภาพไปไหม้มึงกูขออาวุธกูคืนดิ
ไม่มีอาวุธมึง
เอา เราของกูไปไหนหมดนะ
อยู่นู่นอยู่นอก
ใช่เหรอ
เออ
อ้าวกูเจอทุงซาหัว
ในกรอบไฟ
มึงเอา stick ไปไม่มึงแค่เอา stick ไปมึงเอา stick ไปแปะก็น่าจะได้มั้งกูจำไม่ผิดเลยไม่มีตัวอะไร
ไอ้ใครไม่ทำ
เอ้ยกูเจอหมาอ้าวหนึ่งตัวก็ไม่กลัว ดี มันเปิดประตูมา ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ เอาปิด ไอ้เหี้ยเกือบตายมึงจะปิดประตูทำเหี้ยอะไรวะ
มึงจะออกไปแม่งกูเห็นชายลอนจอนแม่งเดินออกไป
กูซ้ำรวจไอ้เหี้ยหน่วยสำรวจไททันลองสั่งอันตราย
เอ้าเนี่ยเราก็ทำ
ทำอะไร
อย่างนี้
เอา มาตามไม่แล้วมามึงลืมไปหรือเปล่ามึงอุดประตูไปแล้ว
ไม่ใช่อ่ะ
มึงอุดประตูไปแล้วตึกต่อขึ้นมา แม่งเกือบแล้วไง
แม่งใครแม่งดันอยู่
กูไม่ดันมึงต่อบล็อกถูกไปเองไอ้เหี้ยกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
อย่าตามมาดิ
ตามไม่ได้
ไม่ได้กูกลัว
กลัวเหี้ยอะไรวะ
ไป ไป ไป
ไอ้ยังมึงเกลียดคนดำอยู่อะ มึงก็ต่อไปดิกูยืนดูไม่ได้
เอ้ยจะต่อไปไหนวะ
มึงจะต่อไปไหนวะ
เอาต่อไปเรื่อยๆเลยอุ้ย ไอ้ควายไอ้ควาย
เลยเอ้ยไอ้กูแค่ว่าจะดันลงไปเลย ไก่แค่เลยนะ
เลยแบดดู
ไอ้ควาย
เห็นเลยแบด
เอาเหรอ
เลยแบดดูตอนติมาดิดิแม่งจอกูแดงนี่มองไม่เห็น แม่งขโมยอย่ามาใกล้กู
ไอ้หมักหมามา
มาโลดตีแต่มึง
โอ้ ตีกูไม่ได้
มาเหยียดมาเหยียด
เย้ยตีกับคนดำนี่
เฮ้ยกูขึ้นนะ
ต่อไปไหน
ดูนี่ หลบ
ไอ้ควายเอ้ยมึงจะโดดทำเหี้ยอะไรวะ
กูจะหลบทำเหี้ยอะไรวะกูจะ